ยเยอะอยู่นะ เฮ้ย
ไม่เยอะหรอก ดูแล้วไม่เยอะเท่าทุกปีเลย
เหรอคะ
ครับ
เพราะว่า พ่อไม่มีน้ำท่วมมาเหรอคะหรือไงพ่อวะ
อืมมันมีขโมย
ขโมย
ใช่ เดี๋ยวหาขโมยก่อน
เหรอ สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับค่ะทุกคนเข้าสู่บ้านสวนแม่ก้อยพาทำสวัสดีในวันที่แดดดี ตุนไปทำอะไรอะลูกตายทุกคน ดูตุนเดี๋ยวแม่ให้ดูทุกคนเห็นไหมทุกคนเห็นไหมดูหมาแม่ก้อย คือหน้าร้อนอะหมาเขามีขนเนาะแบบว่าเขาก็จะขี้ร้อนถ้าอยู่ในหมู่บ้านเขาก็จะอยู่แต่ในห้องน้ำดูทุกคนเนี่ยพอมาอยู่บ้านสวนก็จะดีแบบนี้ นางก็จะแบบ ละเริงนะคะทุกคนเอาว่าไงลูกเอาไวกว่าเราอีกเอาไปละไปละ ไงครับลูก แหมเสียงนกเสียงนกนะ ว้าว อ้าวใครรู้ว่านกเสียงนกแบบนี้นกอะไรเนาะยินดีต้อนรับ เข้าสู่บ้านสวนแม่ก้อยพาทำค่ะ อันนี้เขาบอกว่าสวัสดีเจ้าของสวนใช่ไหมคะตุนว่าไงลูก <laughs> ว่าไงครับว่าไงครับสุดหล่อ เราก็จะเดินขึ้นไปแบบนี้นะคะทุกคน เดินขึ้นไปแบบนี้ ปรับใหม่เทใหม่ทั้งหมด <laughs> ปรับแล้วปรับอีก <laughs> เป็นไงคะทุกคน นี่ มาแล้วมาแล้วไงครับตุนโอ้เปียกชุ่มฉ่ำชื่นหัวใจใช่ไหมลูก ใช่ไหมครับ นั่นนั่นนะ คนยังร้อนเลยเนาะทุกคนเนาะ ยินดีต้อนรับสู่เดือนที่ร้อนจริงๆ ตายละ มาถึงบ้านสวนแม่ก้อยพาทำ เราต้องสวัสดี เจ้าของสวนตัวจริง <laughs> สวัสดีค่ะคุณน้อง สวัสดีค่ะเจ้าของสวนสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อ๋อเป็นคนขยันนะคะเนาะ มีแม่บ้านไหมคะบ้านนี้มีแม่บ้านไหมคะ
นี่แหละแม่บ้าน
ไหนคะแม่บ้านพ่อบ้านเหรอคะ ไหนโอ้
ตุนมานี่ดิ
ตุนครับ
ตุ นมานี่มานี่มานี่แป๊บนึง
นั่น นั่น
มานี่แป๊บนึงไปลงน้ำมาเหรอลูก
นั่นนั่นนั่นไงทุกคน
มา
รอนะคุณยายแม่ก้อยบอกเนี่ย คุณยายแม่ก้อยบอกว่าที่โคราชเขากินมะขามจนร้อนในปากบวมไปแล้วนะ ดูบ้านเราแบบ ยังมีแต่ดอกอยู่เนาะป่าเนาะ มันยังไม่ได้ออกเยอะนะทุกคนมะขามเทศนี่ออกช้าออกเร็วนี่ไม่เหมือนกัน ทำไมคะทำไมจะปลูกไม่ได้คะคุณพ่อ
ผักนี่ ตรงนี้ตุยหมดแล้ว
ตุย
หมดเวลาต้องรออีกสักเดือน2 เดือน
ใช่ สวัสดีค่ะทุกคน โอ้โห นะทุกคน ยินดีต้อนรับค่ะ เข้าสู่บ้านสวนแม่ก้อยพาทำนะจ๊ะ โอ้โหโอ้โห โอ้โห มาดู สภาพการปลูกต้นไม้แข่งอากาศร้อนของเรานะทุกคนนะ โอ้โหสุดยอดจริง แต่แล้วเรามีหนุ่มๆ ใช่ค่ะ
สู้ไม่ไหวแล้ว
สู้ไม่ไหวขนาดกล้วยยังใบไหม้เลยทุกคน
เพราะว่า งานปลูกก็ มันเข้าหน้าแล้งแล้ว ปลูกอะไรไม่ได้แล้ว
อืม ใช่
ต้องเข้าหน้าใกล้หน้าฝนซะก่อน
ใช่ประมาณตอนไหนคะอีกทีนึงพฤษภา
ก็อีก
ฝน
2-3 เดือน
อะต้องขอฝนเลยทุกคน อุ้ย ได้ เอ้ย อุ้ยเยอะอยู่นะ เฮ้ย
ไม่เยอะหรอก ดูแล้วไม่เยอะเท่าทุกปีเลย
เหรอคะ
ครับ
เพราะว่า พ่อไม่มีน้ำท่วมมาเหรอคะหรือยังไงพ่อวะ
มันมีขโมย
ขโมย
ใช่ เดี๋ยวหาขโมยก่อน
เหรอ
น่าจะเป็นตุนเนี่ย
ฮะ
ไม่ใช่หรอกตุนเขาเฝ้า
ตุนก็ไม่กิน
ขโมยของเราคือนกตัวใหญ่ๆอ่ะ
ใช่น
เขาจะมาเกาะบนนี้
กกระยงนกกระยางอะไรใช่ไหมพ่อ
พอเรา คือเราเผลอไม่ได้อ่ะเราก็อยู่นี่แหละ แต่ว่าเผลอไม่ได้ ใช่ไหม
ตัวใหญ่มากนะทุกคนนกตัวใหญ่ๆไหนคะ
เดี๋ยวดูดิว่ามันเหลือเยอะไหม แม่ลองมาให้อาหารดิ
อาหารปลา
โอ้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 เนี่ยเขาก็ขึ้นมาอย่างเงี้ย
ขนาดว่าน้อยนะเนี่ย
ก็น้อยแหละ เอาลองไปสัก
อุ้ย
ไม่กี่เม็ดดิ
ดีต่อใจร้อนๆอย่างนี้เห็นปลานะทุกคนเห็นปลาเห็นน้ำดีต่อใจมาก
เอาตรงนั้นแหละ
อุ้ยได้เลยใช่ไหมสวัสดี อือหือ <laughs> อุ้ย
น้อยมากเลยเนี่ย
โอ้น้อยมาก
อย่าพึ่งวาง
โอ้ยอย่าเพิ่งเบิ้ลใช่ไหมคะอย่าเพิ่งเบิ้ลใช่ไหมตูนอย่าเพิ่งเบิ้ลน่ะ ไงลูกเห็นน้องไหม โอ้
น้อยมากถือว่าน้อยอ่ะ
น้อยใช่ไหมพ่อ
น้อยน้อยน้อย
เพราะว่าเราเจอขมาย
จากนก
<laughs>
ที่มากิน
ยังไงเลยเอ้ย
แต่ว่ามัน
อ่อนแม่
แต่ถ้าจะดูนะ
โอ้มีปลาลูกคอกมาอีกเพียบเลยนะน่ะพ่อ
เทีย บแบบนี้นะ
ไหนครับ
นี่สมมุติว่ามีประมาณ100 เมตรอย่างเงี้ย
เหรอ
100 กว่าเมตรอย่างเงี้ยถ้าหว่านลงไปเนี่ยถ้าอยู่ในประมาณสัก5 วิเนี่ยแสดงว่า ก็มีเป็นร้อยนะ
ปลาลูกคอกอีกเพียบเลยตรงสาหร่ายน้อยๆเนี่ย
ปลาลูกคอกมันไม่มีประโยชน์หรอก
เหรอคะพ่อมันจะโตไหม
ไม่โตก็อยู่งั้น
อ้าวงานเข้า
เป็นอาหารของปลาช่อน
โอ้โอ้เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว อย่าไกลหลายแม่ อุ้ยเฮ้ยได้อยู่ได้อยู่คุณพ่อ
ไม่ถือว่าเยอะ
ได้ น่า
ไม่ถือว่าเยอะหรอก
อุ้ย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 ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ บ๊อบบ๊อบแมบมามอบมอบแมบแมบอยู่โผล่อยู่ตรงนี้ อุ้ย อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ย อุ้ย โอ้โห ไม่หยุดไม่หยุด โอ้โห เบาเบาเบาลูกเบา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 โอ้โห
เดี๋ยวไป ดูมะขามเทศหน่อยที่ออกถึงไหนละ
ใช่ เอ้ยมะม่วงมหาชนกเราก็ ตอนแรกเหมือนไม่นึกว่ามันจะออกขนาดนี้เนาะคุณพ่อเนาะคือมันเหมือนมันออกสองล็อตเนาะใช่ไหมคะ คุณหนูก็ออกสองล็อตนะทุกคนดอก
เดินไปตรงนู้น
มะม่วง
นู่นน่ะ
อ๋อไปทางนู้นเลยใช่ไหมคะ
ครับ
บ๊ายบายปลา โอ้มองจากมุมนี้เราก็ ถมเอาเรื่องเหมือนกันนะเนี่ยเราเนี่ยก็ได้
บอกแล้วว่างานปลูกตอนนี้ต้อง รอไว้ก่อน
ใช่ค่ะ
ปลูกได้แต่ตะไคร้แหละตอนนี้
ใช่กับเพื่อนๆที่ปลูกในกระถางยังได้อยู่นะคะเพื่อนๆที่ปลูกในกระถางนะ ปลูกในกระถางหรือเป็นผักไฮโดรเนาะบางคนก็ปลูกผักไฮโดรนะก็ได้อยู่ไงแต่มันก็ร้อนมันก็ชะลออะจ้ะ
แต่ว่าเรามีมุมนี้ ช่วงนี้ก็น่าจะเป็นช่วงทำสิ่งปลูกสร้าง นะ เพราะไม่ใช่หน้าฝน เรื่องการเพาะปลูกก็ยังงดไว้ก่อนเลยแหละ แป๊บเดียวเพราะว่าต้นไม้เราเริ่มโตเริ่มโตแล้ว เริ่มโตเริ่มมีร่มเงาแล้ว
สวยจัง
แน่
หนึ่งในต้นไม้ที่ขอบอกว่าทนแล้งไม่ลดก็งามเฟื่องฟ้าจ้ะ เฟื่องฟ้าทนแล้งไม่ลดก็งามนะจ๊ะแล้วออกจะเป็นทรงเหมือนกระโปรงผู้หญิงเลยนะ <laughs> เหมือนกระโปรงผู้หญิงเลย
เนี่ยบริเวณนี้แหละ
อ่า
บริเวณนี้เราจะสร้าง
อ่า
อะไรตรงนี้
ใช่
ให้มีที่พัก กินอาหารจะมีใครมาหาเราหรือเปล่า
อ่าใช่ใช่ ทุกคนรอติดตามได้เลย
เพราะว่าจะได้ ดู วิวที่ สระแบบนี้ด้วยเมื่อกี้เราให้อาหารปลาอยู่ตรงนู้น ต้นมะพร้าวเนี่ย
โอ้โห ดีใจนะเนี่ยแม่ดีใจนะเนี่ย
ต้นมะพร้าวเนี่ยยอดอะ
ใครที่มีปัญหานะมะพร้าวกินยอดอ่ะ
ยอดนะ ยอดนี่ถูกกินด้วยพวกตัวด้วงอ่ะ
ด้วงเขาเรียกด้วงอะไรนะด้วงมะพร้าวเหรอพ่อ
ไม่เหมื
ด้วงอะไรนะเขาเรียกด้วงอะไรนะ
อนตัวด้วงที่เจาะกินไอ้เขาเรียกว่าอะไร
ด้ วงกินยอดมะพร้าวน่ะ
ที่กินแล้วเขาเรียกว่ากินอะไรนะ กินไอ้ ยอดมะพร้าวมันหอมเนาะ
กินยอดมะพร้าวอ่อน
แต่ว่าเราเอาลูกเหม็นมาใส่นะ ได้ผลนะ ก่อนหน้านี้เห็นไหมฮะก้านเนี้ย
ตลอด
ก้านนี้คือถูกกินแล้วแล้วเขาก็แตกมาวันนี้ทีนี้ยอดใหม่ไม่ถูกกินแล้วตอนนี้
ลักษณะน่ะ
นี่ต้นนี้ก็เหมือนกัน
โอเคโอเค
เห็นไหม
วิธีนี้ใช้ได้เลย
ต้นนี้ก็เหมือนกัน
ใช่ใช่เนี่ยมาดูตรงแม่เนี่ยจะเห็นสองยอดชูเลยพ่อ
นี่นี่นี่ นี่นี่
เห็นตรงแม่นี่ก็เห็น
ถูกกินเห็นไหมตรงนี้เราก็ถูกเจาะกินเห็นไหมนี่นะ
มันจะมีรอยหักๆอ่ะ
เนี่ย ตรงนี้ถูกเจาะกินเห็นไหม
เพื่อนๆเห็นไหมดำๆอ่ะป๊าป๊าชี้ให้เพื่อนดูเลยดำๆนั่นแหละเนี่ยนะอย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละ
นี่แหละนี่แหละ
นะคะ
พอถูกเจาะกินเนี่ยเขาก็ต้องเอาลูกเหม็นมายัดไว้
มา มันจะชะลอเพื่อนๆจะไม่ได้กินมะพร้าวสักทีละทีเนี้ย
หรือเอาอะไรมาฉีดไว้
ปัญหา ใช่ ขีด
ฉี
อ๋อฉีดใบก้อนอะไรพวกนั้นอ่ะ
ดพวก ฉีดอะไรพวกนั้นแหละที่ ไล่แมลงไล่อะไรอ่ะ
ใช่ค่ะแต่พอมันเจอฝนหรือมันเจออากาศมันก็ระเหยไงนะพ่อเนาะ
อันนี้ก็จะมากัดยอดอีกแล้วเนี่ย
พอต้องมาเรามาเบิ้ลลูกอีกใช่ไหม
ใช่
ต้องมาเพิ่มลูกหมิ่นนะเคล็ดลับไม่อยากให้มะม่วง <laughs> ไม่ใช่เคล็ดลับไม่อยาก นะคะให้มะพร้าวนะติดดอกออกผลดีนะแล้วก็ไม่อยากให้ด้วงมากัดนะ
เนี่ยแล้วขนาดเรามีลูกเหม็นไว้เนี่ย แต่มันลงมาแล้วมันก็โตไปเรื่อยแล้วก็มากัดตรงนี้เราไว้นี้
ใส่ลูกเหม็น กัดยอดอ่อนยอดอ่อนยอดเกาะยอดอ่อนเป็นอาหาร
นี่เอาไว้ตรงนี้ ไปตรงนี้เพราะว่าพอมัน
โอ้ต้องมาใหม่มันจะกินอีก
ใช่พอยอดมันสูงไปกว่าลูกเหม็นแล้วไง มันก็ขึ้นไปกัดข้างบน
อ๋อ อุ้ย
เนี่ยวิธีป้องกันเนาะ
ค่ะ
อันนี้กล้วยหักมุก
ทุกคนเคยเห็นไหมจ๊ะกล้วยหักมุกอันนี้ไม่ใช่ว่ามีปัญหาอะไรนะกล้วยหักมุกจะมีลักษณะเป็นแตกลายงาอย่างนี้นะเนาะพ่อเนาะมันไม่ได้มีปัญหาอะไรนะมันจะแตกลายงา
อัน นี้ถามว่าสุกหรือยัง
ใช่ค่ะ
สุกแล้วล่ะแต่ว่าเปลือกมันแข็ง
ใช่เปลือกมันแข็งมาก
เปลือกมันแข็งมาก
ในสมัยโบราณนะคุณพ่อเวลาเขาเข้าป่าเข้าไปกินไปนาไปทำไร่ทำนานะเขาจะมีแค่2ลูกเอากล้วยหักมุกอ่ะใส่กระเป๋าไป2ลูกแล้วก็กินก็จะไม่หิวก็จะแบบว่าอิ่มท้องไม่โหย ทำงานอึดถึกทนในสมัยก่อนนะ
Wow.
โอ้โหอันนี้ก็อีกต้นหนึ่ง โอ้อันนี้ก็กล้วยอะไรคะคุณพ่อ
กล้วยน้ำว้าเตี้ย
กล้วยน้ำว้าเตี้ยเนี่ยก็เท่านี้มี FC ถามอยู่แม่ อ่ะแม่เอาเก้าอี้ต่อกับต้นกล้วยหรือเปล่า <laughs> ทำไมต้นเตี้ยจังมันไม่ต้องมันยืนธรรมดามันก็ตัดได้เลยนะคุณพ่อเนาะ
ครับ
FC ถามเยอะอยู่ กล้วยเตี้ยกล้วยเตี้ย
นี่ถ้าเราจะสร้างอะไรสร้างไว้ตรงนู้น แล้วก็ตรงบริเวณนี้จะเป็นที่แบบ
ใช่
นั่งเข้ามาในร่มได้พยายามทำร่มให้เยอะๆ
ใช่ เอาใจช่วยเราด้วยนะทุกคนนะ
นะครับ
อย่าลืมเอาใจช่วยเราด้วยนะว่าเราจะทำอะไรนะ
ตรงนั้นอาจจะเป็น มีน้ำดื่มมีเครื่องดื่มมีอะไรนี่ฮะตรงนั้นแหละ ตรงเด่นตรงนั้น มันจะอยู่ใกล้ๆกับ ช่วงของถนนนะ
ค่ะ
ถ้าเทียบกับที่บ้านนู้นก็อยู่ฝั่งตรงข้าม
โอ้
แต่ก็จะมีบ่
โอ้สวยจังเลยคุณพ่อ
อปลาตรงนี้ แล้วก็เราจะขยาย อาจจะขยายมา ใต้ตรงนั้น
อืม
นี่ใต้ต้นตันหยงนั่นน่ะ
อืม
เป็นร่ม
อืมใช่
เนี่ยหัวสระตรงเนี้ย
ค่ะ
แล้วก็เป็นร่มนั่งทานอะไรได้
อืม
นะครับ
อืม
ก็จะเดินมาอย่างนี้
อืม
ก็จะเป็นอย่างนี้ ลักษณะเป็นอย่างนี้ แล้วเข้าหน้าร้อนหน้าฝนก็จะมี ความเขียวเพิ่มขึ้นแต่ว่าระยะปลูกช่วงนี้จะไม่ค่อย
ค่ะ ก็จะเป็นตามฤดูอ่ะทุกคนจ๋า
ใช่ แล้วก็ลามมาบ้านตรงนี้ลามตรงนี้
อืม
เดินมาตรงนี้ได้
พ่อโอ้ยังมีพุทราเหลืออยู่พ่อ อืม <laughs> ผลไม้ที่ดีที่สุดคือผลไม้ที่กินคาต้น
แม่จะหยิบพุทราเนี่ยแม่หยิบมะขามเทศเพชรนนไทยนั่นดีกว่าเห็นไหมนะ
<laughs> ได้เหรอ
ใกล้กว่ากันเนี่ย
อืม คุณแม่ <laughs> ฉันไม่ได้เห็นอันเดียว เออฉันเห็นหลายอัน
เนี่ยฤดูนี้ก็จะ มี มะขามเทศอันนี้เราเพชรนนไทยตัวนี้ก็พุทราอะไรนะ พุทราวายไปละ
พุทรา
กินไปละ
พุทรานมสดพุทราสามรส
นั่นแหละครับถ้าเราจะสร้าง ตรงนี้ที่พักตรงนี้
ครับ ทำอะไรลูก
นู่นแหละครับ ตรงนั้นเป็น ที่พักนะฮะหมายถึงที่ เราจะ อุดหนุนเครื่องดื่ม หรืออาหารนะครับ
อืม
แล้วก็สามารถ มาอยู่ตรงนี้ได้ ใต้ร่มนี้ อยู่หัวสระนี้ นี่ แล้วก็เดินมาทางนี้ก็ได้ถ้าอยากได้ร่มนะ มาทางนี้ก็จะมีอาจจะมีโต๊ะมานั่งในชุดตรงนี้นะแม่
ใช่ค่ะ
ในร่มตรงนี้นี่ร่มใหญ่เลย
ค่ะ ค่ะ
กลุ่มร่มใหญ่เลย นะฮะ
ตัวชุดไว้เพื่อนๆมานั่งเล่นถ่ายคอนเทนต์
นี่
หามุมทำงานได้เลย
อันนี้ก็คือ เอานี้กำลังออกดอกมะม่วง
อุ้ย
มหาชนก แต่ว่าออกไปแล้วนึง
ใช่
นะครับออกไปแล้วรุ่นนึง
มหาชนกถ้าฝรั่งเขาจะเรียกมะม่วงแฟนซีพ่อมีหลายสีตอนเขาผลสุกจะมีเหลืองมีส้มมีแดงมีชมพู
ครับ
ถ้าเรา search อ่ะเขาจะเรียกว่ามะม่วงแฟนซี
ก็ออกดอกเยอะอยู่นะ
ใช่อันนี้มะม่วง
แล้วก็นี่อีกต้นหนึ่ง
มหาชนก อืม
อันนี้ก็ดอกเยอะอีกเหมือนกัน
อุ้ย อันนี้บางคนบอกว่ามะม่วงสร้างตึกเอ๊ะมะม่วงขายตึก
ทำไมอ่ะ
มะม่วงขายตึกคือมันอร่อยมากและอยากกินก็เลยขายตึกอ่ะเอาเงินมาซื้อมะม่วง
อันเนี้ยเหรอ
ใช่
มันอร่อยเหรอ
เราเลยเรียกชื่อว่ามะม่วงขายตึก
แต่ที่ร่มที่เราบอกนี่นี่ฮะ
สวยมาก
กวาดใบไม้มาลองแล้ว
โอ้โหปุ๋ยอ่ะปุ๋ยเรา
ก็คือ
ปุ๋ยแม่
แล้วก็อันนี้ก็ผลิใบออกใหม่นี่ต้นหูกวาง
หนูกวาง
เราอย่าอยู่ในสภาพร่มแบบนี้นะแม่เนาะ
ใช่ค่ะ
ตรงนี้ก็จะเป็นแบบ
เย็นดีนะ
จัดให้เป็นแบบว่ามีโต๊ะหลายๆชุดเนี่ย
ใช่
มานั่งในนี้ก็ได้ใครชอบบรรยากาศนะครับ
ใช่ ส่วนตัว
ท่ามกลางแบบนี้เลย
อ่ะ
ท่ามกลางร่มของมะขามเทศเพชรนนไทย มะม่วงมหาชนก หูกวาง คือเราปลูกแบบ หลายหลายอย่างอ่ะให้มันเป็นธรรมชาติอะครับ
ใช่
มองมาทางนี้ก็เห็นกล้วยเห็นไหม
อืม
นี่หลายเครือ นะ หลายเครือหรือจะ ใครอยากจะนั่งตรงศาลานี้ก็ได้
อืม
นั่งกินนั่งอะไรก็ได้นะครับชมบรรยากาศหันกลับไปในร่มนี้เห็นไหมแม่
ครับ ไหนครับว้ายลุก
ก็จะเป็นสระเห็นไหม
ใช่ค่ะ
นั่นแหละ จะมีใครมาหาเราไหมเนี่ย จะมีใครมา
ใช่
เยี่ยมไหม
อืมใช่อย่าลืมคอมเมนต์ใครอยากมาสวนแม่
นะฮะ นี่ก็เป็นอย่างนี้เนาะ ในร่มนี้ก็จะได้หลายชุดเลยนะ ขยายมาจากตรง อาคารตรงนั้นตรงนี้ก็เป็นสระเห็นนะฮะ
ใช่ค่ะ อืม
เห็นสระแล้วก็ตรงข้ามเนี่ยก็เป็น
ใช่จ้ะ
นั่นแหละฮะอยู่ที่บ้านเห็นไหมครับ
อืม
ที่อยู่บนเนินโอ้
ใช่
นะครับแต่ตอนนี้ก็ร้อนอยู่
ร้อนจริงร้อนจริง
ร้อนแล้วเราก็จะเริ่มละเดี๋ยวจะเริ่ม
อุ้ย
ทำ
โอ้แม่เห็นรังผึ้ง
มีอยู่แล้วรังผึ้งอ่ะ
อุ้ย
มีเขามีทุกปีแหละไม่งั้นมะม่วงจะออกลูกได้ไง
ใช่ไม่งั้นมะม่วงไม่ติดช่อดอกดีนะ
ไม่งั้นมะม่วงจะออกเป็นลูกได้ยังไงถ้าไม่มีรังผึ้ง
แล้วแบบว่าอะไรที่มันไม่ติดกันนะเขาก็จะใช้ภูกันในการผสมเกสรแต่ทีนี้จริงๆแล้วมันเป็น
นี่ รังผึ้งก็อยู่ตรงนี้
ผึ้งโดยธรรมชาติเขาจะทำหน้าที่ให้เรา
นี่ครับเขาอยู่อย่างนี้ทุกปีฮะ
รังเล็กรังใหญ่มันจะมีหมุนเวียนมาเรื่อยๆนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋า
เนี่ยอยู่อย่างนี้ทุกปีเห็นไหม
อืม
เห็นไหม นี่แหละอย่างนี้ทุกปีแหละ
อืม
คือเราให้เป็นแบบระบบนิเวศนะแม่
อุ้ยสวยจังนะเออแม่จะบอกเพื่อนๆเห็น
พูดไปก็เหมือนแบบเครียดไปเหมือนวิชาการนะแม่นะ
นี่แม่จะบอกให้
แต่ที่เราทำที่สวนเนี่ยแม่
มันชิว
เราทำแบบให้มันแบบให้มันเป็นแบบธรรมชาติปนกับผลไม้อย่างเงี้ยแม่
ใช่ใช่ไม่ได้ ใช่
เนาะที่อยากจะ
เนี่ยพ่อเดี๋ยวแม่จะบอกพ่อรู้ไหมนอกจากผึ้งที่ผสมเกสรมะม่วงมีอีกสิ่งหนึ่งที่หลายคนไม่รู้ว่าอะไรผสมเกสรให้ทำให้มะม่วงมันติดผลเนี่ยพ่อรู้ไหม
ถามว่า แม่ก็ผสมเองเหรอ
ไม่ใช่ มาแรงวัน
เหรอ
แมลงวันมาผสมเกสร
แมลงวันเขาไม่ตอมสิ่งนี้
นี่มาดู
มีแต่แมลงวันทองแหละ
แมลงวันจ้า มันมีทฤษฎีแมลงวัน
แมลงวันทองนั่นน่ะ
ทฤษฎีแมลงวันอันนี้แมลงวันจริงๆอันนี้เป็นทฤษฎีไป search ได้เขาจะเอาน้ำปลาร้าใส่ขวดแล้วมาไว้ใต้ต้นเพื่อล่อแมลงวันมาช่วยคือบางพื้นที่มันไม่มีผึ้ง
ไม่ ครับ
ก็จะมีอีกทฤษฎีหนึ่งคือทฤษฎีแมลงวัน
อ่ะ ไม่สน ผมสนอาหารการกินก่อน
<laughs> ไปดู
นี่นะครับบริเวณนี้แหละ บริเวณนี้ที่เราจะ สร้างเป็น ที่พักในการ มีอาหารหรือว่ามีเครื่องดื่ม นะบริเวณนี้นะ เราจะเห็นอะไรเห็นไหม บริเวณนี้ถือว่ากว้างอยู่ เพราะว่า พอด้านหน้าเข้ามาตรงนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็ นำรถมาจอดในนี้ แล้วก็ด้านนี้ก็จะเป็น ตัวอาคารตรงนี้แหละ นะครับ อาคารก็จะหันออกมาก็จะเจอสระ หัวสระ นู่นนะฮะ ทางนู้นเราก็เดินไปได้ ใต้ร่มเงาต่างๆมากมายเลยมีแต่ละร่มเยอะเลย อาจจะเป็นโต๊ะชุดไปวางในร่มนู้นแต่ตรงนี้เป็นอาคารก่อน ใครไม่สะดวกที่จะไปอยู่ในร่มไม้ก็อยู่ในอาคารนี้ครับ แล้วก็ชมวิวแบบนี้เลย นี่ฮะ ชมวิวแบบนี้ เนี่ยครับ ชมวิวทุ่งนา แล้วก็ตรงนี้ถ้าหน้าฝนก็จะมีน้ำเต็มสระตรงนี้ครับ น้ำตรงนี้นะฮะ แล้วตรงนี้เข้าไปก็มี ร่มต่างๆแล้วก็นี่ก็คือสระกลาง นะฮะ นี่แหละ บริเวณนี้แหละนะฮะ ที่เราจะ มีอาคาร มีอาหารมีเครื่องดื่ม แล้วก็ตรงข้ามก็เป็นบ้านนะครับ มาถ่ายรูปมาเซลฟี่อะไรต่างๆได้ ครับ เนี่ยท่านก็ถือ อาหารอะไรก็มาตรงนี้ได้ครับเพราะในนี้เรามีกลุ่มต้นไม้ หลากหลายพันธุ์ใช่ไหมแม่
ใช่ครับ
แม่หาอะไรอยู่
มะขามเทศ
นะฮะ ช่วงนี้ก็น่าจะปลูกผักไม่ได้แล้วล่ะถ้าอากาศอย่างนี้
ได้อยู่ถ้าเพื่อนๆอยู่ที่บ้านนะได้อยู่แต่สวนเราคงจะต้องชะลอชะลอ
ก็ ใช่
ใช่
ปลูกไม่ได้หรอก กลางแจ้งแบบนี้ เราก็ต้องเป็นสร้างอาคารสร้าง สร้างอะไร
เขาเรียกว่าปรับปรุงพัฒนาสวน
ต่างๆในนี้ก็จะปรับพื้นที่
ใช่ค่ะ
ให้แบบอยู่ในร่มฮะเป็นเรียบๆอยู่ในร่มหลายๆร่มนี้ก็มีโต๊ะที่นั่งอาหารอย่างนี้ครับแล้วทีนี้ด้านนี้ก็เป็นบ้านไม้
อืม อืม
เดินไปอีกหน่อยก็เป็นห้องน้ำทางนู้นครับ
ใช่ไหม
ข้างหลังนู้นก็จะมีทางใต้เต่าหัวอีกนะฮะ
เหรอ
เดินเที่ยวเดินชมได้
ใช่ใช่มีสระกลางมีเกาะกลางด้านโซนด้านหลังมีเกาะกลางด้วย
ครับ นี่ฮะนี่บรรยากาศเป็นแบบนี้เลยครับ
ใช่ค่ะ
ที่บอกไป
เราพูด เราพูดไปเราก็กินไป
ครับผม
ไม่ใช่ คุยไปกินไป อร่อยมาก นะสวยมากนะคะเพื่อนๆอย่าลืม อร่อยมากเลยดูสิ มีฝรั่งตรงนี้จะเป็นไม้ผลเนาะพ่อเนาะ มีกล้วยข้างในโอเคค่ะ เดี๋ยวแม่ก้อยไปก่อนนะแล้วเราเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ